ญาติอีกคนของอดีตผู้จัดการโดดปกป้องไอซ์เคลียร์ 3 ประเด็น เรียกได้ว่าล่าสุดไอซ์ปรีชญาได้รีโพสต์สตอรี่ของผู้ใช้อินสตาแกรมรายหนึ่งที่เป็นญาติของโกโก้ อดีตผู้จัดการส่วนตัว ที่ได้โพสต์ภาพบรรยากาศในงานศพของโกโก้ ที่จัดขึ้นเมื่อปี 2563 พร้อมได้ติดแท็กเนี่ยไปหาไอซ์ปรีชญา ก่อนจะเขียนข้อความว่า ขอชี้แจง 3 ประเด็น 1. ถึงแม้พ่อแม่พี่โก้จะเสียแล้ว แต่พี่โก้มีญาติค่ะ ในงานแม่เราเนี่ยซึ่งเป็นป้าแท้ๆของพี่โก้ เป็นผู้ใหญ่คอยดูแล พี่สาวแล้วก็น้องทุกคนช่วยกันจัดงานศพ ยันลอยอังคาร มีพี่ก้องปิยะ ปูไปรยา และไอซ์ปรีชญาเป็นเจ้าภาพ ไม่ใช่โดดเดี่ยวอย่างที่เป็นข่าว ถ้าไม่มีญาติเนี่ยจะไม่มีใครรับแขก คนในวงการบันเทิงทุกท่านที่มาร่วมงานเนี่ยจะทราบดี 2. พี่โก้เสียชีวิตด้วยกับโรคหัวใจ เจาะคอไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2563 ซึ่งเป็นโรคประจำตัว ไม่เกี่ยวอะไรกับไซยาไนด์แล้วก็ไอซ์กับแม่เนี่ยก็เสียใจมาก ส่วนตัวไม่เชื่อว่าน้องทำร้ายพี่โก้ เพราะว่าพี่โก้รักแล้วก็ปกป้องไอซ์จากสิ่งรอบข้างมาโดยตลอด 3. จากข่าวที่พี่สาวเราให้ไป อันนี้ขอเป็นเรื่องในครอบครัวที่คุยกันเองก่อน ไม่แน่ใจว่าเป็นการเขียนข่าวบิดเบือนหรือไม่ หรือว่ายังไง เข้าใจเพื่อนๆ พี่ๆนักข่าว ทั้งที่เรารู้จักแล้วก็ไม่รู้จักที่ติดต่อมา ขออนุญาตแจ้งทางเดียว แล้วก็ขอไม่ให้สัมภาษณ์ เพื่อให้ประเด็นเนี่ยมันไม่จบนะคะ ตอนนี้ทุกคนรู้สึกไม่สบายใจ แล้วมันก็เกี่ยวข้องกับคนที่ตายไปแล้ว ขอบคุณที่เข้าใจนะคะหลังจากที่ไอซ์ได้รีโพสต์ข้อความดังกล่าว จากนั้นไม่นานไอซ์เองเนี่ยก็ได้ลบไปจากสตอรี่ของตัวเอง